โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อยนะครับ กดแชร์คลิปให้หน่อยด้วยก็ดีนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้จะมารีวิว skin ของ arum เนาะ ก็ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลย โอเคมา อิงก็ซื้อ skin นี้มาเล่นตั้งนานแล้ว แต่ก็คือแบบไม่ค่อยได้เล่นเลยตั้งแต่มี skin มิโกะ <laughs> ก็เลยกลับมาเล่นบ้าง
I can take care of myself.
ก็โอเคนะ มันเหมือนเปลี่ยนแค่ชุดแหละ สำหรับ skin เนี้ย แต่ว่ามันก็สวยนะ มันก็ แนวๆไปทางอียิปต์เนาะ อือฮึ มาดูกัน ว่าจะโอเคไหม <laughs> มาไวโอมา
Everything feels so
มา อีนี่ <laughs> ห้าวจัด มา โอ้โอ้เออดีนะวีล่าขึ้นมาแล้วโอ้ วีล่าโอ้วีล่าวีล่า โอ้วีล่าโอ้เป็นห่วงวีล่าที่สุดไปเลย โอ้ยสามเลยเหรอสามเลยเหรอโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวแก๊กแก๊กแก๊กคนนิดเดียว ปักเฮ้ย
The early bird kills her foes.
เราไม่ควรเล่นซับนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เฮียแต่เราว่าตัวนี้เล่นซับเราว่าเล่นซับโอเคกว่านะไม่รู้ดิเพราะว่ามันแบบ มีแบบ skill จับอะไรอย่างงี้ด้วย มา เหี้ย <laughs> ขาสั้นกันนะวิ่งช้าช้า <laughs> นี่
Unleash the beast within.
กว่าจะถึง เราดักพุ่ม ดีไหมไม่ เฮ้ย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  โหย ยอนใจเย็นๆนะยอนนะ เออโอ้ยโอ้ย ถอยเถอะยอนถอยเถอะ <laughs> ยอนเราพร้อมไฟจริงๆนะ โอ้ยวีล่าไปแล้วโอ้ยไปช่ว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 ย โอ้โอ้โหเราน่าจะไปก่อนโอ้โหขนาดนี้ไปก่อนก็ได้โอ้โห <laughs> ไม่น่าเลย โอ้ย เอาไม่ทำอย่างนั้น เอาไงเอาไง เอาไงต่อ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยมีคนเข้าไหม เฮ้ยมาคิวเลนนะมา เฮ้ย นี่เฮ้ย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 รอดรอดไหม เฮ้ย อ้ายไม่รอดแน่เลยไม่น่ารอด โอ้คิดว่าจะเข้ากันนะไม่เข้าอ๋อ เอาไม่เป็นไร อย่างน้อยคิวเลนก็เก็บได้หนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ว่าแต่สูสีอยู่นะสกอร์4-4พี่อะ เราว่าเราต้องทำให้ พยายามแทงให้ carry ดิ เฮ้ยสกัดอย่าเย็นใจเย็นโอ้ย คุณนายอย่างเดียวเลยเรา โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 อย่าทำ carry เรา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 โอเค สบายใจ สกัดก็คือจะเข้ามาทุบ carry เราตลอดเลย ไม่ถึงอะดิ เสียใจโอ้ยโอ้ย โอ้ยวีล่าวีล่าใจเย็นๆนะ
Boring.
เฮ้ยจ่อ <laughs> เฮ้ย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  โอ้ยวีล่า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  เอาไปทันหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาหรอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีดีดีคิวเลนทำดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครมาไวโอเลยเหรอ เราพร้อมปล่อยเสือ ไม่มีเลย เป็นศูนย์ แต่เราชอบนะที่มันเป็นแบบลูกฟ้าๆเป็นเสือเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ชิงกับ skin มิโกะเหมือนกันนะแต่ skin มิโกะก็เท่แต่อันนี้ก็แบบมันก็ดูเท่ๆดีนะ เอาจริงถึงเปลี่ยนแค่ชุดแต่มันก็โอเคนะสำหรับตัวละครตัวเนี้ย โอ้โหไวโอไว โอ
Hunting grounds.
โอ้ โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ไหม น่ากลัวจริงๆนะ เดี๋ยวรอขึ้นเกาะไฟก่อนนะเดี๋ยวจะห้าวกว่านี้ <laughs> ก็คือ <laughs> จะไหวไหม ให้เถอะ
Unleash the beast within.
โอ้ยโอ้ย โอ้โหช่วยทันไหมเนี่ยช่วยทันไหมเนี่ยอ๋อนั่นไงว่าแล้วเราไปก่อนเอาให้แค่นี้ไม่เป็นไรก็โอเคละ โอ้ยเราแจกไว้เนี่ยแจกเยอะไปปะเนี่ย แต่ก็ช่วย assist เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยคิวเลนคิวเลนเออคิวเลนทำดีเดี๋ยว carry เราไป เราต้องพยายามเลี้ยง carry ไว้ ไงต่อดี เป็นกลางไหม เฮ้ยเฮ้ยคิวเลนโอ้ยเนี่ยแต่น่าจะรอดละน่าจะเท่ากับ มาช่วย แล้ว
Gonna chain me.
โอเคไม่ต้องช่วย <laughs> เดี๋ยวรอ carry ก่อนแล้วกันเนาะ มา เดี๋ยว โอ้ยวีล่าอย่าเพิ่งให้เอาแป๊บนึงนะวีล่าแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห เอาละได้มาละ ยังไม่ถึงรับร่างไฟขั้นสุดยอดเอามาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่รู้สึกห่วงนกเหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไรสงสัยน่าจะโดน แต่ก็โดนเก็บแล้วมั้งนก เสียดาย เห็นไหมตามคาด <laughs> โอเคไม่เป็นไร
Hey,
โอ้ยเนี่ย สกัด
I take care of myself.
โอ้ยวีล่ามาไม่น่าทันแน่เลย จับไปหนึ่งวีล่าหนีไปนะ หนีไปสิ เดี๋ยวก็โดนหรอกนั่นไง วีล่าหนีไป ไม่กลับครับ โอ้ยทำไมไม่กลับ โอเคงั้นไม่ช่วยแล้วนะเอากลับละดี โอ้ carry เราก็อันตรายนะเนี่ย
Unleash the beast with.
ไงต่อดี เฮ้ย เกือบ เดี๋ยวนะเราเป็นแทงใจเย็น <laughs> มารวมแล้ว พร้อมชาร์จพร้อมชาร์จ เฮ้ยมารอมาแล้ว เฮ้ยนี่จับ นี่ตี คอมโบดีเอา อิจิโกะอิจิโกะนี่อ้าว <laughs> โอเค โอ้ย เล่นไปกลัวแบตจะหมดไป <laughs> แบตมันเหลือนิดเดียวเอง <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เรียกช่วยไหมเนี่ยอย่าเลยเดี๋ยวเขาหาเดี๋ยวเรากลัวแย่งไฟอยู่แย่งบับแดงเขาเดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยนี่ถ้าเมื่อกี้อันตินะโอ้ยอะไรดีนะเก็บได้เก็บได้ โอ้ยเราเพิ่งตีป้อมไปแค่หนึ่งเองเหรอเนี่ยโอ้ เดี๋ยวอีกตั้งสองป้อมไหวไหมเนี่ย <laughs> ว่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสกัดอีก โอ้เราโดนลุมอ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกแคดดี้เรารอดก็โอเคแล้วล่ะ เพราะว่ายอนมันตัวเป็นตัวค่อนข้างขาดตายอ่ะ นี่ เฮ้ยได้เฉยเลยฮะ ไม่คิดว่าจะได้ แล้วไม่คิดว่าจะรอด นี่แหละทีมดีทีมดี นานๆจะเจอ <laughs> โอเค ก็เนาะ2-2เท่ากันแล้วป้อมหายไปอย่างละ2อย่างละ2ละ
Hey, I can take care of myself.
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าเกมนี้ดูเป็นทีมเดียวชอบจัง <laughs> โอ้ยป้อมจะไปแล้วไป <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรโอ้ฝั่งนั้นยังไล่กันอยู่เลย <laughs> ไม่สนใจป้อมกันเลย
Unleash the beast within.
เอาต่อ มา โอ้โหมีคนชี้เล็งป้อมนั่นเองแต่ก็ไม่มีใครมาอยู่ป้อมกันนะ อิจิโกะอิจิโกะ อิจิโกะอยู่ไหนนายอยู่ไหน
No one's gonna chain me down.
กวนจริงๆแล้ว มาโอ้โหเราใช้เมดกับ <laughs> ให้เมดกับโลมมาตีป้อม <laughs> เฮ้ยจะแตกไหมจะแตกไหมจะแตกไหม โอ้โหนี่สละตัวสุดๆ <laughs> โอ้ แล้วคือตีเบาด้วยนะแล้วก็ยืนตีต่อไป <laughs> โอ้ยขำ
Mountain birds.
เฮ้ยเดี๋ยวก็ดูมีโอกาสนะ โอ้ยโอ้ยนี่ไปวีล่าแล้วเรากันเอง โอ้ย น่ากลัวจริงๆ <laughs> ต่อ
Keep an eye on Slayer.
เอาเลยเอา ดาร์กเลย
Everything feels so.
บวกไหมบวกโอเค รับบทแทงนะครับ โอ้ยโอ้ยลำบู อิจิโกะน่าจะเข้ามานี่เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยนิดโอ้ยโอ้ยเลือดเราอ่ะจะไม่ไหวแล้วมาช่วยก่อน <laughs> ดูเลือดด้วย นี่ดีนะวีล่ากับเราดู tag team กันดีนะแต่เป็นตัวละครที่ตีป้อมเบาทั้งคู่เลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย สงสัยต้องไปกันให้ยอนไหมเนี่ยดูเลือด โอ้ยสงสารยอนแล้วก็สงสารตัวเองด้วย <laughs> โอ้ยบนน่ากลัวมาก เอาไงดี <laughs> อุ้ย อุ้ยคลิกซี่นิดเดียวเองอะ ยอนส่งธนูไปช่วยแต่ไม่โดนนะโดนปะหรือโดน
Unleash the beast within.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอะไรดี เฮ้ยหนีเถอะหนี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  หนีโอเคมาอยู่ก็อยู่ ช่วยได้ไหมเนี่ยโอเค โอเคป้อมไปโอ้เรากันให้เถอะเราสละชีพ โอ้ยยอนอย่ายอนจะไปไหมเนี่ย ยอน <laughs> โอ้ย อุตส่าห์อยู่กันให้แต่ไม่หรอกยอนก็เล่นโอเคนะ เราเนี่ยสิอุ้ยบนนะกลัวมากเลยบนโอ้ยวีดีวีลากกลับไปทัน เฮ้ย เล่นไปกลัวไปเสียวไปโอ้ย ไม่คิดว่าจะเสียวขนาดนี้ ดูต่อ <sighs> ตื่นเต้นดีอ่ะมันดูแบบสลับเกมไปมาดีนะมาต่อ เนี่ยถึงชอบเล่นโหมดจัดอันดับนะมันดูจะจริงจังในเกมดี <laughs> แต่บางทีก็กลัวแตกเหมือนกันเพราะว่าแบบโหมดจัดอันดับมีคนเก่งๆอ่ะบางที <laughs> มา ต่อ มา
Hey, I can take care of myself.
ไงดี อุ้ยสกัดอยู่กลางเหรอแสดงว่าจะไปเอามังกรแน่เลย มา โอเคโอเค โอ้ยทำไม มาหลอดไปเดียวขนาดนั้น เอาใจเย็นนะมาคิวเรียนต้องใจเย็นๆ โอ้ย
You're in my punching.
โอ้ยกลางไหวไหมเนี่ยโอ้โหแล้วเราก็อยากให้โอเคยอนพอได้อยู่นะ ยอนก็เก่งอยู่นะ อ้าว <laughs> โอเคกลางโอเค เดี๋ยวเควีฟเดี๋ยวตามไป ไม่ต้องละมั้งเดี๋ยวเคเวฟต่อ
No one's gonna change.
บอกให้ไปล้างเลนนะ <laughs> โอ้ไงดีโอ้โห โหวีล่าจะตามเหรอไม่น่านะไม่ว่าไหว ตัวบางอะ
Unleash the beast within.
รับบทซับที่ยังไม่ไปซับนั่นเอง <laughs> เฮ้ย รับบทเคลียร์เวฟ <laughs> อุ้ยย้อนโอ้ยย้อนโอ้ ย้อนไหวไหมย้อนไหวไหม เฮ้ยน่าจะไหวแหละน่าจะไหว โหแต่เลือดยอนคือแบบ เฮ้ยยอนสุดยอด เราว่ายอนเกมนี้โอเค นานๆจะเจอยอนที่โอเค เอามังกรเหรอ ไม่อยากช่วยเลย <laughs> ยังไงดีไปเคลียร์ wave ตรงนี้ดี กว่า
I can take care of myself.
แล้วน่าจะไปได้เพราะเห็นว่าแล้วเชียวเพราะมาหลอดมาช่วย โอ้ย เฮ้ย คิวเดนลอยโดนขวน เฮ้ยโดดโอ้ยมาหลอดห้าวจังห้าวสุดๆไปเลยโอ้ยโอ้ยอ่ะนั่นไปละ เฮ้ย เฮ้ยคิวเลนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยนี่แทงให้สุดๆแล้วนะช่วยหน่อย เฮ้ยอีกนิดเดียวเองป้อมอีกนิดเดียวเองผมเสียดายอ่ะ จับไหมจับสละชีพดีไหม เฮ้ย นี่ เฮ้ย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 นิดเดียวอุ้ยอุ้ย อุ้ยยอนเก็บ triple ได้เก่งจังยอน เดี๋ยวนะมีแค่สองฮีโร่นะแต่เก็บได้ triple kill โอ้ เนี่ย น่าจะปิดเกมแล้วมั้ง กลัวยืดเยื้อเราจะแย่ <laughs> ปิดเกมปิดเกมแล้วดู <laughs> แล้วเรากับวีล่าคือเข้าเซตกันตลอดเลยนะเข้าเซตกันมาตีป้อมอะไรพวกนี้ตลอดเลยนะโอ้ยวีล่าไปแล้ว ยอนจบเถอะยอน ยอนจบจบ เย้ เย้ชนะ <laughs> เราไม่คิดว่าชนะเหมือนกัน โอ้ยอยากเห็นสกอร์เลยอะแต่รู้สึกว่ายอนน่าจะ kill ไปเยอะอยู่นะเยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวดูก่อน มา ไหนดูซิ เฮ้ยได้อันดับ2เลยอันดับ1น่าจะเป็นยอนดาวว่า นะ ซับดีแหละ <laughs> ชมตัวเอง นานๆจะซับได้ดีหรือมันต้อง carry ดีด้วยแหละไม่ใช่จะซับดีอย่างเดียวโอเค เกมนี้ก็สนุกนะถือว่าสนุกเลยสำหรับเกมนี้ <laughs> ว่าสนุกมากสนุกอยากเล่นแบบเจออย่างนี้ได้แบบอย่างนี้อีกอะที่แบบ ผัดกันแบบลุกผัดกันรับอะไรเงี้ยเกมนี้โอเคแหละสำหรับเกมนี้นะ โอ้ยจะเป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากเลยอะ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็มีอะไรพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้เนาะ ก็ เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ